สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นปีที่2/1แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาพลังงานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม อาจารย์ผู้สอน นางสาวสุวรรณาวงศรีแก้ว วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง ความสัมพันธ์ของพลังงานและทรัพยากรต่อการดำรงชีวิต
1. พลังงานไฟฟ้าเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในสังคมเมืองใช้เพื่อการติดต่อสื่อสาร คมนาคม เช่น รถไฟฟ้า การศึกษา ทรัพยากรที่ถูกนำมาใช้ในด้านนี้ได้แก่ ปิโตรเลียม ถ่านหิน และพลังงานทดแทนบางประเภท เช่น น้ำ ความร้อนใต้พิภพ ปัจจุบันประเทศไทยผลิตพลังงานไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติเป็นหลัก
2 พลังงานที่ใช้สำหรับยานพาหนะ ในการเดินทางทุกรูปแบบมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะต้องใช้เชื้อเพลิง เช่น น้ำมันเบนซิน น้ำมันดีเซล และปัจจุบันมีการใช้ก๊าซหุงต้ม ก๊าซ NGV เพื่อแก้ไขปัญหาขึ้น ซึ่งทรัพยากรหลักที่สำคัญเนี่ยก็คือปิโตรเลียมค่ะ
พลังงานในการประกอบอาหารได้มาจากก๊าซหุงต้ม ฟืน ถ่านไม้ แกลบ เพื่อนำมาใช้ในการทำอาหารให้สุก ซึ่งทรัพยากรหลักที่สำคัญคือปิโตรเลียม
4. พลังงานในการผลิตภาคอุตสาหกรรม ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่แวดล้อมตัวเราอยู่นั้น เป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่ต้องมีกระบวนการกรรมวิธีต่างๆ ในการผลิต ซึ่งล้วนแล้วแต่ต้องใช้พลังงานทั้งสิ้น เช่น อาหารสำเร็จรูป สิ่งของเครื่องใช้ ซึ่งทรัพยากรหลักที่สำคัญคือปิโตรเลียม